อ่ะสวัสดีครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูรถหน่อยนะครับ ก็ไอ้นี้ zt หนึ่งห้านะพี่เนาะอ่าอาการคล้ายๆเหมือนชาร์ปจะละลายนะครับเพราะว่า พี่เขาขับอยู่แล้วเขาบอกว่ามันอืดและควันดำนะครับไม่มีแรงไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างเขาลื้อดูดีกว่านะครับแต่น่าน่าจะละลายแหละเพราะว่าลองหมุนอันนั้นดูแล้วมันชาร์ปมันหลวมเยอะนะครับ อ่า ก็จะเจอบ่อยมากนะครับสำหรับเครื่องคูโบต้าเนาะสำหรับชาร์ปละลายเนี่ยนะครับ อ่าบางคนก็ ติดเดินเบาไว้ชาร์ปละลายแต่นี่พี่เขาเร่งนะพี่เร่งไว้อยู่ใช่ไหมอ่าแต่นี่เร่งอยู่ก็ยังเป็น <laughs> เอา เดี๋ยวต้องลองดูที่ว่าพวกแรงดันน้ำมันเครื่องอะไรมันขึ้นดีหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องแห้งนะพี่ <laughs> เจ๊ก็อยากดีกว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะเรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะผม ไปก่อนเป็นไงบ้างอะ
มัน
นะ อ๋อมันก็ยุบยุบเป็นร่องแล้วเหมือนกัน ลองล่างๆเลยจัง นี่มันได้ไหม เช็ดดู ลายยิบอ่ะ เช็ดให้หลับ ดูเรียบร้อยแหวนเบิร์ดดูที่มันนั่นมั้ง
นี่จะใช้ไหมก่อน
อ่าได้ อืมอ่ะพอได้
ได้ไหม
อ่ะ อ่ะจะใส่ใช้ไปก่อน ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วแต่พี่แต่ว่ามันก็ถามว่าจากร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะอยู่ประมาณเจ็ดสิบ ปอกพี่ตอนเนี้ย พูดได้ง่ายเลยเพราะว่าปอกอะดูง่าย
เนี่ย
มือละเลยเนี่ยพี่ นี่มันยุบเป็นร่องเลยอะนั่นเนี่ย นี่คือคือปอกมันมัน มันโดนกินไปแล้วไง
โอ้
ใช่ไหม
ทำไมอุ้มแล้วเปลี่ยนไปเลยนะลูกอุ้ม
ฮะ
อุ้ม ลูกเปลี่ยนไปเลย
เพราะว่ามันถอดแล้ว เรื่องเรื่องนะแต่คือแต่ปอกอะมันเป็นร่องแล้วแหละ นั่นแหละ
เปลี่ยนไปเลยนะก็ลูกไหน
อืม เอาโอเคก็เดี๋ยวลองเช็คปั๊มน้ำมันเครื่องเขาด้วยนะมันคอนมันแล้วป่ะ แล้วเป็นไงที่มันได้บูทวินยังเป็นไง โอลิงโอลิงพังป่ะ โอ้ลิงมันหย่อนไปแล้ว
ปั๊มปั๊มแน่น
เออ เออแปลกอยู่ดีก็ละลายได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวได้เห็น อ่ะนะครับตอนนี้เปลี่ยนเขาเวียงแล้วนะครับอันนี้เขาเวียงใหม่ นี่ หมดแล้วบ้านสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย อ่ะตอนนี้ก็เหลือรอปอกลูกแหวนเนาะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม <coughs> อ่ะนะครับก็ตอนนี้ อ่า อ๋อนี้ตุ้มไล่เบาแล้ว <laughs> ไล่เองเลยพี่ เออ สามก้อนนะครับจะไล่เบาเลยนะครับเนี่ย อ่ะแล้วก็จะปิดฝาข้างเลยนะครับก็ ชุดพวกปั๊มพวกอะไรก็ดูแล้วยังแน่นดีนะครับก็เดี๋ยว อ่าลองใส่แล้วก็จะลองติดดูก่อนนะครับว่ามันขึ้นดีไหมอะไรไหมก็น่าจะโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ลูกสูบ นี่ใส่เรียบร้อยนะครับก็อันนี้เหลือปิดฝา แล้วก็ สตาร์ทได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม
ก็นะครับมาดูตัว แซด ที นะครับของพี่พี่มาจากไหนนะครับ สิงห์บุรีอ๋อครับพี่ก็ติดแล้วนะครับนี่ นี่น้ำมันเครื่อง มองไม่เห็นเลยขึ้นดีนะครับ ทีนี้รถทำสเต็ปเดิมๆนะครับเปลี่ยนปลอกลูกแหวนนะครับ อ่าก็ถือว่านิ่มดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับจะทำเครื่องนะครับก็ติดต่อโทรมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ